พลอย-เฌอมาลย์นักแสดงหญิงมากความสามารถที่ผ่านงานบันเทิงมามากมาย แต่ใครจะรู้ว่าในภาพยนตร์เรื่องคิดถึงวิทยาพลอยต้องเจอกับสิ่งที่เธอทำเป็นครั้งแรกเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการรับบทครูเป็นครั้งแรก
ก็มีการเปลี่ยนแปลงในการแสดงค่อนข้างเยอะครูแอนก็ถือว่าเป็นบทบาทเป็นหน้าที่ใหม่ของพลอยเหมือนกัน
และคุณรู้หรือไม่ว่าเจ้าแม่แฟชั่นชุดว่ายน้ำอย่างพลอย แท้จริงแล้วเธอว่ายน้ำไม่เป็น
เด็กๆจมน้ำค่ะเลยไม่ชอบอะไรเงี้ย
และนี่คือครั้งแรกที่พลอยลงทุนไปเรียนว่ายน้ำทั้งที่กลัวมาก
พอรักในหน้าที่การงานแท้ๆถึงยอมพูดเลย
และพลอยยังต้องเจอบททดสอบสุดหินเมื่อต้องหัดขับเรือเป็นครั้งแรก
นางเอกของเราทำทุกสิ่งเฌอมาลย์ทำอะไรครั้งแรกหลายอย่างมากในหนังเรื่องนี้
ยากสุดยูเทิร์นกับสตาร์ทเครื่อง ไม่เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรา
พบกับความน่ารักและทุ่มเทของพลอย-เฌอมาลย์ที่ทำทุกอย่างเพื่อหนังเรื่องนี้ คิดถึงวิทยา 20 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์